ผม นายธงชัยแสงบรรจง อยู่บ้านเลขที่ 41 หมู่ 7 ตำบลกระดังงา ปัจจุบันนี้อายุ 67 แล้วครับ 67 ปี ผมก็ คิด เพื่อ เรียนรู้จากเกษตร พอเพียง ก็ ทางกศน.ก็มา ส่งเสริมทั้งเลี้ยงไส้เดือน เลี้ยงกบ เลี้ยงปลา และก็ ทำเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงใน ครัวเรือนเพื่อ กินอยู่แบบพอเพียง แล้วก็ ให้ประหยัดค่าใช้จ่าย เราก็ กินอาหารแบบปลอดภัย ปรากฏว่า เป็นศูนย์เรียนรู้ที่ ผสมผสาน และก็ได้ผลดี ปัจจุบันนี้ก็จะพัฒนาขึ้นไปเกี่ยวกับ การใช้ปุ๋ยเพื่อความปลอดภัย กับ ต้นไม้และครอบครัว ทุกคนนะครับ ก็จะ ประสานต่อไปเรื่อยๆ ให้ ต่อยอดให้ได้ดี ให้จงได้ครับ ครับ คือฐานเรียนรู้เกี่ยวกับเป็ด พันธุ์กากี ก็ ตอนนี้ มีไข่เยอะแล้ว เราก็พยายาม จะทำไข่เค็มครับ <laughs> แต่ตลาดเราก็พอจะจำหน่ายได้ ฐานเรียนรู้เรื่อง ปลาดุก จากกศน.จัดมาให้นะครับ